ฉันขอชิมอีกสักสามสิบแก้วได้ปะ
ฮะสามสิบแก้วเลยเหรอ พิมพ์ร้านเราเนี่ยใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ใครบ้านนอกอะนะ แต่ว่าถ้าไม่อร่อยอย่าว่ากันนะ พอดีว่าปกติฉันทานแต่สตาร์บัคอะ
เย้ อ่ะป๊อปดีใจด้วยนะแกเอาไว้ตกแต่งร้านนะ
ว้าวขอบคุณนะเอ
ป๊อป นี่ยินดีด้วยนะเฮงเฮงปังปังๆนะ
ว้าวขอบคุณนะซินพวกแกนี่น่ารักเหมือนเดิมเลยนะ
ป๊อป เลี้ยงกาแฟแก้วหนึ่งดิ เอ้า ก็แกเปิดร้านใหม่ไม่ใช่หรอ ฉันก็อยากชิมอ่ะ
อ๋อได้สิเดี๋ยวไปทำให้
ป๊อป ปกติแกขายกาแฟแก้วเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อปกติขายแก้วหกสิบนะแต่วันนี้เปิดร้านใหม่เดี๋ยวลดให้พิเศษนะ
เฮ้ย แกขายไปได้ไงวะแก้วละหกสิบ โอ้ my god แบบนี้แกเอากำไรมาจากไหนอะ อ๋อ สงสัย ร้านแกคงใช้ของไม่ค่อยดีสินะ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะ ฉันเข้าใจ เทสคนเราอะมันสอนกันไม่ได้จริงๆ
พิมพ์ร้านเราเนี่ยใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะเมล็ดกาแฟเนี่ยเราก็เก็บมาจากไร่เองนะพิมพ์
ใครบ้านนอกอะนะ
อ่านี่เสร็จพอดีเลย ลองชิมดูนะ
จะลองชิมดูก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่อร่อยอย่าว่ากันนะ พอดีว่าปกติฉันทานแต่สตาร์บัคอะ โคตรอร่อย
เป็นไงบ้างพิมพ์
ก็ดีนะ ไม่ได้แย่ เอาไปฝากลูกน้องดีกว่า ได้น่ะแถมไม่ต้องเสียตังค์ แบบเนี้ยลูกน้องจะต้องรักฉันแน่ๆ
ถ้าชอบเนี่ยก็มาอุดหนุนบ่อยๆนะพิมพ์
เออ ป๊อป งั้นฉันขอชิมอีกสักสามสิบแก้วได้ปะ
ฮะสามสิบแก้วเลยเหรอ
โห อีพิมพ์นี่มันยังเห็นแกได้เหมือนเดิมเลยเนาะ นั่นดิไม่รู้จักอายบ้างเลยนะ
เออ ก็ฉันจะเอาไปฝากลูกน้องที่บริษัทอะ คือว่าฉันน่ะเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่ง แล้วถ้าลูกน้องฉันชอบนะ เขาจะได้มาอุดหนุนร้านแก แกได้ลูกค้า ส่วนฉันได้หน้า win win
สุดยอดเลยวะ จะเอาหน้ายังไม่ลงทุน
เฮ้ยแกว่าไอ้ป๊อปมันจะยอมป่าวะ
ซื่อๆอย่างไอ้ป๊อปเนี่ยก็ไม่แน่หรอก
พิมพ์แต่มันเยอะไปนะตั้งสามสิบแก้วเนี่ยฉันเลี้ยงไม่ได้หรอก
โหป๊อป นี่กูถ่อมาตั้งไกลแค่กาแฟแค่เนี้ยมึงเลี้ยงกูไม่ได้เหรอวะ
ไม่ใช่ว่าเลี้ยงไม่ได้นะพิมพ์แต่ของทุกอย่างเนี่ยมันมีต้นทุนนะ ตั้งสามสิบแก้วเนี่ยฉันให้ไม่ได้หรอก
ขี้งก ขี้เหนียว เห็นแก่ตัว
นี่พิมพ์ฉันทนฟังแกไม่ไหวแล้วนะ คนที่เห็นแก่ตัวคือแกมากกว่ามั้ง
อะอีเอ แล้วมึงมาเสือกอะไรมึงเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ฉันไม่ใช่เจ้าของร้านหรอกแต่อย่างน้อยพวกฉันสองคนอ่ะก็มีจิตสำนึกมากกว่าแกโห พูดมาได้ยังไงวะว่าถ่อมาตั้งไกล แกอยู่เชียงใหม่ฉันกับซินจองตั๋วล่วงหน้ามาเป็นเดือนๆเพื่อที่จะมาแสดงความยินดีกับไอ้ป๊อปมันอะ
แล้วแกรู้ปะว่าฉันกับเออะมาช่วยงานป๊อปตั้งแต่เช้าตั้งใจเอาของขวัญมาให้เพื่อแสดงความยินดีแล้วดูแกสิมาแต่ตัวงานการก็ไม่ช่วยทำแถมยังมาขอกินฟรีอีกถ้าไม่มีมารยาทอ่ะก็ช่วยมีความเกรงใจบ้างนะ
นี่ มึงว่ากูเกินไปแล้วนะ ก็อีแค่เปิดร้านกาแฟเล็กๆแค่เนี้ยทำไมกูต้องทำขนาดนั้นด้วย นี่กูมาร่วมแสดงความยินดีด้วยก็บุญแค่ไหนละ
พิมพ์ ถ้ามาแบบเนี้ย ไม่ต้องมาดีกว่านะ
เออ รู้เงี้ยกูไม่มาดีกว่า แล้วต่อไปนี้นะไม่ต้องมาเรียกกูว่าเพื่อน กูไม่อยากมีเพื่อนแบบพวกมึง
แล้วแกถามพวกฉันหรือยังว่าอยากมีเพื่อนแบบแกไหมอะ
กูอุตส่าห์ลดตัวมาคบกับพวกมึง ต่อไปเนี่ยก็ต่างคนต่างอยู่แล้วกัน
ยินดีจ้าอีนี่นี่มาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งของจริง
โอเคป่ะวะป๊อป
อืมโอเคไม่เป็นไรหรอกแต่ ถ้ามีเพื่อนแบบนั้นเนี่ย ไม่มีดีกว่าวะเฮ้ยแต่ขอบใจพวกแกมากๆเลยนะเว้ยมาช่วยฉันแต่เช้าเลยอะช่วยคนนั่นคนนี่แทบจะไม่ใช่ลูกค้าแล้วมั้ง
<laughs> เอาน่าอย่าคิดมากเป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยกันดิจริงปะ
จริงแล้วหลังจากเนี้ยนะฉันก็จะมาอุดหนุนแต่ร้านแกแล้วก็พาเพื่อนๆมาด้วยแกเตรียมตัวรวยได้เลย
เฮ้ยจริงดิเตรียมตัวไม่ทันเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยอยากกินอะไรเพิ่มปะ
อืมอะไรก็ได้